และนี่ค่ะสาวอีสานบ้านทุ่งสิแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาน้อยสู่กิน ปลาน้อยก็มีหลายอย่างมีทั้งปลาตะเพียนน้อยปลาลูกคอกปลากระแยงน้อยเนาะค่ะขั้นตอนแรกนี่เราก็สิต้มหน่อไม้ส้ม ต้มหน่อไม้ส้มพอมันเดือดแล้วเสร็จปุ๊บเราก็สิใส่ ตะไคร้ลงไป เพื่อให้มันมีความหอม ตะไคร้ลงไปแล้วแล้วเสร็จปุ๊บตามด้วยบักพริกที่เราตำไว้เลยค่ะ อืม อืม หน่อไม้ส้มก็เป็นตาอ่อนดีดีนี่ เกลือ ถ้าให้หน่อไม้เราสุกจากคาวก่อนค่ะ แกงมื้อนี้ของเรานี่สิออกแบบว่าเป็นเหมือนแกงอ่อม คือถ้าเกิดว่าเป็นแกงอ่อมน่ะค่ะเราสิบ่ใส่ปลาร้าเราก็สิเป็นน้ำปลา เราก็สิปรุงเลยนะคะก็สิเป็น ผงนัวใส่ลงไปจักหน่อย ค่ะ ใส่น้ำปลาใส่ลงไปเลย ให้เข้าเครื่องเข้าหยังไว้ให้เพียพอเลยน้ำ ให้แซ่บๆนัวๆ ตอนนี้หน่อไม้เราก็ นี่ค่ะ แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาน้อยได้ยายจันแลงเนี่ย หน่อไม้สุกแล้วบัดทีนี้ก็สิเอาปลาน้อยลง ปลาถึกใส่อั่นอีพ่อนั่นละ หอมหอมเด้อล่ะ
เอาแต่ให้กิน
เจ้าเฮ็ดหยังกินแลงเนี่ย แกงส้มใส่มะเขือ สาวอีสานบ้านทุ่งก็แกงปลาน้อยใส่หน่อไม้ส้ม นี่ค่ะบ่ต้องคนหลายบัดทีนี้นะเพราะว่า ปลาตัวน้อยของเรามันสิเละ ถ้าให้ปลาสุกค่ะบัดทีนี้ ตอนนี้ปลาเราก็สุกแล้วนะคะหน่อไม้ก็สุกเรียบร้อยบัดทีนี้ก็ ตบท้ายด้วยใบผักอีตู่ใส่ลงไปแซ่บๆต้นหอมใส่ลงไปค่ะ แล้วคนให้เข้ากันแล้วบาดนี้ อืม ได้ที่ละ เดี๋ยวชิมรสชาติเบิ่งค่ะ นัวก็โอเค อืม นัวแล้วค่ะ นัวแล้ว นัว อืม พร้อมเสิร์ฟได้เลย ทำนี้ก็พร้อมเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ
นี่ละแม่มีนะ
ไม่ใช่มีมาติ
ลูกอันไอ้หยังก็อ้ายหยังก็น้องไอ้สีนะไปหา
อืม
แกงปลาน้อยใส่หน่อไม้ส้มค่ะ ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ